สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีครับทุกคน
น พบกับแอม
เสจัง
วันนี้เรามีอะไรหรือเปล่า
มีอะไรอีกแล้วเหรอครับคุณแอม
เรามีสินค้าตัวใหม่ ทีอาร์โกโปรตี
ว้าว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 รู้ไหมครับว่าโปรตีนนะครับมีความสำคัญต่อร่างกายของเรายังไง
น สำคัญยังไงคะ
แน่นอนครับโปรตีนนะครับนอกจากจะช่วยเรื่องการซ่อมแซมส่วนสึกหรอในเนื้อเยื่อนะครับหรือแม้กระทั่งเสริมสร้างกล้ามเนื้อเซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับที่สำคัญนะครับคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะๆนะครับจะช่วยให้ร่างกายนะครับเผาผลาญไขมันในร่างกายช่วยให้ร่างกายเราลีนได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ
โอ้โห
แล้วคุณแอมรู้ไหมครับว่าร่างกายของเรานะครับต้องการนะครับโปรตีนนะครับกี่กรัมต่อวัน
กี่กรัมต่อวันคะ
จากผลงานวิจัยของเรานะครับนะเราไม่ธรรมดานะครับเรามีงานวิจัยครับโดยปกติแล้วนะครับมนุษย์ทั่วไปนะครับต้องการโปรตีนนะครับหนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักหนึ่งกิโลนะครับถ้าสมมติตัวคุณเองเนี่ยหนักหกสิบกิโลนะครับโปรตีนที่เราต้องการจะได้รับในแต่ละวันเนี่ยก็คือ หกสิบถึงแปดสิบ กรัมนั่นเอง
โอ้โหเสคะ แล้วทีอาร์โกโปรตีนเนี่ยมันดียังไงต่างจากท้องตลาดยังไงคะ
อย่างแรกเลยนะครับต้องบอกว่า ทีอาร์โก เนี่ยนะครับเป็นโปรตีนจากพืชซึ่งก็คือถั่วเหลืองนั่นเองนะครับอย่างที่สองก็คือมีโปรตีเอส
อืม คุณเส แล้วโปรตีเอสคืออะไรคะ
โปรตีเอสนะครับเป็นเอนไซม์ชนิดหนึ่งนะครับที่ช่วยย่อยนะครับโปรตีนเข้าสู่ร่างกายและส่งเสริมการดูดซึมของกรดอะมิโนเข้าสู่ร่างกายของเราด้วยนะครับและเขานะครับมีงานวิจัยออกมาด้วยนะครับว่าการที่เรานะครับทานเวย์โปรตีนนะครับคู่กับโปรตีเอสนะครับจะช่วยเรื่องการดูดซึมนะครับของกรดอะมิโนนะครับได้ดีกว่าการที่เราทานเวย์โปรตีนอย่างเดียวนะครับ
อืม
นั่นแหละครับที่ทำให้เรานะครับเหนือกว่าคู่แข่งตามท้องตลา
โอ้โห
ดข้อที่สามคือรสชานมไข่มุกนะจ๊ะสายหวานต้องชอบแน่นอนต้องบอกว่าผลิตจากชาดำธรรมชาตินะครับแล้วรสวานิลาที่ธรรมชาติมากๆเลยครับกินนะครับหวานหอมอร่อยชื่นใจมากๆเลยนะครับและข้อที่สี่นะครับต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์
โอ้โห ของโปรดเลยอ่ะ ชอบมาก อืม
ทีอาร์โก นะครับบรรจุแบบซองพกพาง่ายสะดวกทุกที่ทุกเวลานะครับให้โปรตีนนะครับถึงสิบกรัมต่อซองแล้วให้แคลอรี่เพียงเก้าสิบกิโลแคลอรี่เท่านั้นแล้วก็มีนะครับหลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่ารสชานมไข่มุกเนี่ยมีน้ำตาลหรือเปล่า
โอ้ใช่ค่ะ
มันคือความตั้งใจของนักวิทยาศาสตร์ของเราเลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมีน้ำตาลเพียงสองกรัมต่อหนึ่งซองนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าหลังจากที่เรานะครับออกกำลังกายไปแล้วนะครับแน่นอนครับร่างกายเราเกิดการเผาผลาญถูกไหมเอ่ย
อืม
เราร่างกายเราเนี่ยจะถูกการใช้พลังงานที่เรียกว่าไกลโคเจนนะครับซึ่งตัวนี้นะครับต้องมีพลังงานทดแทนจากคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเสริมตรงนี้นะครับ
อืมอือหือ
นั่นนั่นแหละครับคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับต้องมีน้ำตาลสองกรัมต่อซองถ้าคุณเป็นคนออกกำลังกายแล้วนะครับน้ำตาลเพียงสองกรัมต่อซองเนี่ยไม่กระทบกระเทือนต่อความอ้วนอะไรของคุณเลยแม้แต่น้อยนะครับเท่ากับว่าตัวนี้ครับเท่ากับครึ่งช้อนชาเท่านั้นเอง
โอ้โหน้อยมาก โอ้โห ฟังข้อมูลคุณเสเนี่ย เราน่าทานมากเลยใช่ไหมคะ เรามาเข้าช่วงนี้กันเลยดีกว่า ช่วง คิว แอนด์ เอ นะคะคำถามแรกเลยค่ะ หลายคนสงสัยแอมเองก็สงสัยเหมือนกันค่ะคุณเสนะคะ ที อาร์ ไนน์ตี้ Shake เนี่ยต่างจาก ที อาร์ Go ยังไงคะ
โปรตีนทั้งสองตัวเนี่ยนะครับเป็นโปรตีนเชคเหมือนกันนะครับแต่ ที อาร์ ไนน์ตี้ Shake เนี่ยเป็นโปรตีนจากนมวัวนะครับสามารถทานแทนมื้ออาหารได้เพราะว่ามีไฟเบอร์กากใยวิตามินและก็แร่ธาตุนะครับเหมาะสำหรับในการเข้าโปรแกรมหรือดูแลรูปร่างนะครับ
อืม อืม
ส่วน ที อาร์โก นะครับเป็นโปรตีนนะครับที่จากพืชนั่นเองนะครับหรือว่ามาจากถั่วเหลืองนะครับซึ่งบอกเลยว่าไม่สามารถทานแทนมื้ออาหารได้นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเสริมโปรตีนเข้าสู่ร่างกายโดยเฉพาะนะครับ
อืม แล้วสามารถทานคู่กันได้ไหมคะ
สามารถทำคู่กันได้นะครับคือที่เราทำเป็นแบบซองเนี่ยเพื่อให้เรานะครับปรับแล้วก็สามารถยืดหยุ่นกับการทานได้เพราะว่าตัว ที อาร์ ไนน์ตี้ Shake เนี่ยนะครับจะให้โปรตีนนะครับถึง ยี่สิบ กรัมส่วนตัว ที อาร์โก เนี่ยให้โปรตีน สิบ กรัมถ้าวันเนี้ยเราอยากทานโปรตีนนะครับสามสิบ กรัมเราจะทำยังไงอ่าเราสามารถทานคู่กันได้เลยเพราะว่าเนี่ยมันคือ
ได้ไหม
ยี่สิบ และอันนี้คือ สิบ แต่ถ้าวันนี้ฉันแค่ต้องการเสริมโปรตีนแค่ สิบ กรัมทำยังไงก็นี่ครับสิบ กรัมแล้วถ้าวันนี้ฉันต้องการเสริมโปรตีนแค่ ยี่สิบ กรัมทำยังไงจะเลือกทานตัวนี้ก็ได้หรือจะเลือกทานตัวนี้สองซองก็ได้อ่า
โอ้ยชอบอ่ะดีไซน์ได้อ่ะคำถามต่อไปค่ะพี่เส ที อาร์ ไนน์ตี้ Go มีน้ำตาลแลคโตสไหมคะ
ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับวัตถุดิบส่วนผสมของเราเนี่ยผลิตจากถั่วเหลืองนะครับส่วนประกอบของเขาเนี่ยไม่ได้มีน้ำตาลแลคโตสเป็นส่วนประกอบอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยจรรยาบรรณของเรานะครับเราจะไม่เคลมใดๆทั้งสิ้นว่าเราจะไม่มีน้ำตาลแลคโตสนะครับ
ทีเนี้ยแอมอะก็เห็นว่ามันเป็นชานมอะค่ะ มันก็ต้องมีคาเฟอีน อย่างแอมอะตอนนี้ก็กำลังมีน้องอยู่เนี่ยก็มีความกังวลนะคะว่ามันมีคาเฟอีนเยอะหรือเปล่าเด็กทานได้หรือเปล่าสตรีมีครรภ์ทานได้หรือเปล่าคะ
ตัว ที อาร์โก นะครับมีคาเฟอีนนะครับเพียง สามสิบหกจุดเจ็ด มิลลิกรัมเท่านั้นนะครับถ้าเราเทียบกับการทานกาแฟนะครับกาแฟหนึ่งแก้วที่เรากินเนี่ยจะมีคาเฟอีนถึง เก้าสิบห้า มิลลิกรัมนะครับถ้าเราเทียบกันแล้วเนี่ยทาน
โอ้โห
ที อาร์โก สามซองนะครับเท่ากับเราอะครับทานกาแฟหนึ่งแก้วและคำถามที่บอกเลยว่าเด็กทานได้ไหมเราไม่ไม่แนะนำให้เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสอง ปีนะครับทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเด็กที่เกิน สิบสอง ปีแล้วแล้วเขาเป็นคนที่กินชานมอยู่แล้วในเมื่อเขากินชานมได้เขาก็สามารถทานตัวนี้ได้เหมือนกันนะส่วนอีกคำถามหนึ่งที่ถามผมมาเมื่อกี้ว่าแล้วสตรีมีครรภ์ทานได้ไหมด้วยมาตรฐานของอย.และวงการแพทย์ที่เขาแนะนำกันมานะครับว่าสตรีมีครรภ์สามารถบริโภคคาเฟอีนหรือว่าทานคาเฟอีนต่อวันเนี่ยได้ไม่เกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อวันนั่นเองเนื่องจาก ที อาร์โก มีคาเฟอีนเพียง สามสิบหกจุดเจ็ด มิลลิกรัมเท่านั้นนะครับจึงไม่เป็นปัญหาสำหรับสตรีมีครรภ์นะครับแต่ด้วยจรรยาบรรณของเราอีกแล้วนะครับให้คุณนะครับไปปรึกษากับคุณหมอของคุณก่อนแต่ด้วยจรรยาบรรณของเรานะครับคุณแม่แอมก็ทานตัวนี้อยู่นะครับเพราะว่าเราต้องการเอาโปรตีนนะครับไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อและอวัยวะต่างๆให้กับลูกในครรภ์ของเรานั่นเองนะครับ
ทานทุกวันเลย ล่าสุดนะคะไปอัลตราซาวด์ครรภ์มาคือคุณหมอชมมากน้องก็แบบมีแบบตัวที่แบบว่าใหญ่นะคะเราก็แบบแข็งแรงทั้งหมดเลยก็ทานตั้งแต่ได้มาก็ทานตลอดเลยค่ะ
อืม อ่าก็สามารถทานได้นะครับแต่อย่างที่บอกด้วยจรรยาบรรณของเราสังเกตเรามีจรรยาบรรณตลอดเลยนะครับ คุณก็ต้องไปปรึกษาหมอคุณนะครับแต่ของเรามั่นใจในผลิตภัณฑ์นะครับเราทานเลยครับ
คำถามสุดท้ายแล้วค่ะพี่เสกวิธีการทานทานยังไงคะ
วิธีการทานง่ายมากๆนะครับเพียงแค่คุณนะครับเทน้ำลงไปในแก้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับหลังจากนั้นคุณเท ทีอาร์โก ลงไปในแก้วได้เลยเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ปิดแก้วแล้วทำการเขย่า ได้เลยเขย่าเขย่าเขย่า อ่าแล้วคุณแอลลองทานดูครับเป็นยังไงบ้าง
เป็นการกินชานมไข่มุกแล้วแบบไม่รู้สึกผิดอะค่ะ
แถมได้โปรตีนอีกด้วยนะครับจะบอกให้ตัว ทีอาร์โก เนี่ยนะครับเราสามารถทานเมื่อไหร่เวลาไหนก็ได้อยู่ที่ความต้องการของเราว่าเราต้องการโปรตีนในแต่ละวันนะครับกี่มิลลิกรัมต่อวันนั่นเองนะครับ
อย่างแอมนะคะบางทีแอมก็ผสมกับน้ำหรือบางทีก็ผสมกับนมนมเนี่ยเราก็เอาเรื่องแบบที่แบบนมไม่มีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออร่อยมากหอมบางทีบ่ายๆเราอยากกินอะไรหวานๆแม่ๆเนาะอยากกินของหวานเราไม่ต้องไปซื้อชานมมากินแต่เราทานแบบเนี้ยได้คุณประโยชน์ด้วย
ฟังมาถึงตอนนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจนะครับอยากลองผลิตภัณฑ์ ทีอาร์โก นะครับสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราจะทิ้ง contact ไว้ด้านล่างนะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับเข้ามาร่วมทำธุรกิจออนไลน์กับเรานะครับที่สามารถสร้างรายได้ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับตอนนี้นะครับเราเปิดรับตัวแทนแล้วนะครับคุณสามารถติดต่อมาช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับเรามีระบบการเรียนรู้นะครับแพลตฟอร์มออนไลน์แบบเต็มรูปแบบให้คุณเข้ามาเรียนรู้กับเราเพื่อที่จะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันกับเรานะครับ
อืม และสุดท้ายนะคะขอฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์
กดแชร์นะครับ
กด subscribe ด้วยนะคะ
วันนี้เราสองคนนะครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย